ผู้สาวก็หิวคู่บุญก็มีแฮงอยู่เนาะอีหล่าเห็นผู้บ่าวเนาะแหม <laughs> โอ้ โอ้ย เออเอาฝีมือมาจากไทยพุ่นบ่แม่เคยเฮ็ดเฮ็ดงานอยู่ไทยติ โอ้เป็นเบิดผัวเบิดเมียบ่
ผัวก็เป็น
อืม
ผัวเฮ็ดเป็นอยู่บ่
ระวังผ้าถุงรุดเด้อ อาแซวเราเล่นพี่น้องเลยเนาะพอดโห
ตอนนี้ยังเป็นโสดตอนนี้ค่ะเพราะว่า เมียเป็นช้างต้องมีแต่มักนั่งคนกับผู้หญิงอ่ะเขามาเขาบ่เคยนั่งหรอก เฮ็ดหันเฮ็ดนี่เบิดทุกคูณแล้วก็
เด้อ อ่ะสาพี่น้องเนาะ
หิ้วปูนอ่ะบ่เฒ่าไอ้
ถือว่า <laughs> ยายๆกันมาแบบนี้เลยเนาะโห ให้ โดยกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปาลุงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะว่าสิเป็นทั้งพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเฮาก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมามื้อนี้ อ้าตะ พบเจอกันกับมุกดาอยู่ที่โรงเรียนบ้านดงมักยางหรือว่าบ้านสาวแต๋วนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาอัปเดตทางโรงเรียนเฮาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะก็มี เอฟ ซี เพิ่นขอมาอยู่พี่น้องเนาะก็ให้มาอัปเดตทางโรงเรียนเฮาเรื่อยๆเด้อว่าซั่นเนาะ อ่า ก็เลยมื้อนี้มา พาพี่พาน้องมาเบิ่งป๊าขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ เนาะลมแฮงอีหลี ไปพี่น้องก่อนอื่นพาพี่พาน้องค่ะมาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ โดยไปก่อนอื่นเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเนาะว่าทางโรงเรียนเฮาเฮ็ดไปฮอดขั้นตอนใดแล้วพี่น้องเอ้ยโดย โอ้ อ่า มุม วัยรุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ ชั้นสูงเลยเทคาน คานเทิงพี่น้องเอ้ยโอ้อ้าโธ่ มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นก็พอสร้างพี่น้อง <laughs> เลย โอ้ย อืม เอา โอ้อาสบายดีเด้อทางนี้โอ้มา อันอิหยัง ละสาวเนาะเออละสาวเอ้ยแตวอ่าบ่สำบายบ่
มันปวดหัว
โอ้ มื้อนี้คนคือบ่ค่อยหลายปานใดมื้อนี้
ผู้ยศก็มีผู้มาก็มีมื้อ
โอ้ โหอีหลาน้อยเฮาป๊าโธ่ ผู้สาวออกกล้ามนี่เนาะ <laughs> อ่ะสบายดีอีละ
สบายดี
มีแต่มีแต่ผู้แจกผู้สาวผู้ว่าผู้แพ้วใส่
เนาะผู้บ่าวอยู่เทิงก็มีกำลังใจอยู่ดอกอันนี้เนาะผู้สาวเป็นคนหิวปูนพี่น้องเอ้ย
ผู้สาวอยู่ลุ่มผู้บ่าวอยู่เทิง
เลยอืมโห ตอนนี้ก็กำลังเทคานข้างเทิงตอนนี้เนาะ อืมพากันกินข้าวเที่ยงแล้วบ่นี่
ย่าง
โอ้ยังอยู่ ยันเบิดปูนนี่พุ่นแล้วนี่เนาะ อืมอืมอืมพี่น้องเอ้ย
เนาะ
โอ้ทางเทิงเฮาก็มีแต่วัยรุ่นซ้ำพี่น้องเอ้ย อยู่พี่ก็มีแต่วัยรุ่นนี่เนาะ ผู้สาวก็หิวคู่ปูนก็มีแฮงอยู่เนาะอีหล่าเห็นผู้บ่าวเนาะแหม <laughs> โอ้ โอ้ย เนาะนี่ เอ้ย ผู้ปูนรุดมือได้ โอ้ทางผู้ว่าก็แซวอยู่ เอ้า พี่น้องเอ้ย เนาะ เออเอาโห ผู้ว่าก็ยิ้มเปิยยิ้มเป้ยเนาะอยู่เทิงผู้พี่น้องเอ้ย อืม อืม
ทาก็สีแดงก่อน
ได้ยาสู้กำลังใจเฮ็ดเวียกมันก็บ่เมื่อยเนาะเออ ทางนี้ก็สบายพ่อยเนาะนั่งหิวปูนพะนะ <laughs> อ่าสบายดีเด้อทางนี้เด้อทางอ่าแม่สาวแตวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเออเพิ่นก็ค่ะเป็นผู้สาวนี่ก็คือว่างามขึ้นเนาะเพิ่นนี่ก็เนาะเออ
ผู้บ่าวให้แน่
<laughs> ว้าว เออโห
โดยค่ะ
ระวังเด้อบักหล่าเอ้ยเนาะ โอ้ตู คือสิถึกใจคักอันนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ป้าป้าเดี๋ยวพาเบิ่งทางในอ่าทางในก่อนเด้อเด้อเด้อ เนาะ อืมโอ้ มาทางนี้เพิ่นที่ไปฮอดไซพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าห้องนี้ก่อนแล้วแล้วค่อยไปพุทธเนาะ โป้พี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่นี่ยัง น่าจะยังบ่ทันได้เทตัวนี้เนาะ โอ้ เหลือแต่คานตัวนี้ คานตอนนั้นถือว่าเทแล้วเรียบร้อยตัวนั้นเนาะ อืม อันนี้ถือว่าทางในทางนี้เนาะ โอ้ อืม บัดนี้ผัดยังมาปูนอยู่ทางนี้เนาะโดยสบายดีเด้อทางนี้โดย อ่าเฮ็ดเป็นหน่วยบ่แม่
บ่
นำกันบ่
นำกันหมด
เฮ็ดนำการหักเท้
โอ
คู่คู่บ่มีลายนี่
ตัวนั้นตัวนั้นก็เทข้างนั้นตัวนี้ก็เทข้างนั้น
บ่มีคู่บ่
บ่มีคู่หลาย
บ่มีคู่
อ่าคู่หน่วย
คู่นะ
คู่ชามหน่วย
เดียวนะ
อ่าคู่ชาวมันมันแตกหมดเลยเด้
หมดหมดอันหนึ่ง
โอ
ของมันแตก้เขาเห็ดน้ำปูนแล้วมันแตก
นี่ก็ทาตัวนี้แล้วแล้วก็
โอ
มันแตกระบาดนี่แตกไปเรื่อยๆแตกไปเรื่อยๆ
้ มัน น้อยหน่วยหน่วยเดียวมันก็นั่นแล้วเลยเนาะโอ้
แม่
พี่น้องเอ้ย
คู่คู่แตกแต่ละมือเขาเห็ดน้ำปูน
อืมอืมอืม
ถ้าคู่
คู่หน่วยเดียวนั่นก็จักสิไปมื้อใดละเบิ่งนี่
เออมันก็แตกหมดเลย
แตกแล้ว
ซ้ำมานำผู้สาวกับผู้อันนั้นหิวซ้ำเนาะเขินผู้บ่าวแซ่ผัดลงถิ่มคู่ปูนพอแห้งแน่เนาะ
เลยจังว่า
เจอไปเจอ
เด้อ อืมเพิ่นเปิดน้ำบ่
เออเปิดน้ำ
เอ้ยเอาแม่เอาแม่ อืมน้ำเพิ่นก็แห้งคักซ้ำนี่เนาะ
มันเต็มก่อน
น้ำไหลเฮานี่เหรอวะนี่
เออน้ำไหลของเราเมือง
โอ้ โดยโดยตัวนี้มาไว้ตัวนี้เนาะ
เออ
อืมโดย ถือว่าไวเติบแล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้คนบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ
เทคานมันยากหายังเช้า
อืม
เทคานมันยาก
กับมัน
เพื่อเฮาที่ตีใหม่
เออ
มันยากเท
ถือว่าค่านี่อันสุดท้ายแล้วบ่ค่านี่แม่ ค่าสุดท้ายแล้วบ่หรือว่ายังมีค่าอีกบ่
ยังแล้วนี่นี่ยังเกาะ
โอ้ตัวนี้อีกเนาะโอ้ยังตัวนี้อีกพี่น้องเอ้ย
ยังเกาะ
ตัวนั้นน่ะคานใหญ่เลยเนาะดั้งมันเลยตัวน่ะ
คันสิแล้วก็
แล้วตัวนี้แล้วก็เพิ่นซีนั่นแหละมันยกราคาแล้ว
แล้วมื้อนี้บ่มื้ออื่นน่ะบ่อยากแล้วมื้อนี้แล้ว
อืม
ทานมื้ออื่นน่ะแกะแกะ
มื้อมื้อนี้มีแต่เทคานอย่างเดียวบ่มื้อนี้
แม่นช่องชะมือเลยเทคานหัวบ่อยบ่มา
เอา
ชาวดังแน่คานแน่
เอาเด้อ
แต่คาโตคานนี่แหละคันว่าคานเฮาแล้วแล้วก็เอาไม้มาแปะแปะแปะใส่บัดนี่ค่ะ
อืมโดย
ใส่ไม้มันก็หมด
อืม
บ่ยากปานใด
โดย
มงแล้วบัดนี้
โอ้โดยโดยโดย เอาอ่า อดทนไปนำกันเนาะเพื่อลูกหลานเลี้ยนหลอดเฮาเออ เออระวังนะบักล่ะปีนคักแท้น่ะ <laughs> ระวังเด้อเนาะย่างย่างแบบสบายเลยนี่ <laughs> เออเด้อ
ช่วยๆกัน
อืมมาแบบมาแทนพ่อแทนแม่ได้เนาะ โอ้เพิ่นใช้ตะขอขึ้นบ่น่ะโอ้พี่น้องเอ้ย
มันมันหนักเด้มันหนักแล้วเฮาเยอะบ่เทิง
จักหน่อย เออ
เพราะว่ามันสูง
โดย
แล้วก็ใช้ตะแกรง
เออแม่นๆเนาะ จักหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพุ่นอ้าวก่อนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ก่อนบัดนี้
แล้วข้างนั้นสบาย
โดย แม่นละอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อขออนุญาตก่อนพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทางนี้ก่อน อืม ทางนี้คืองานฉาบนี่เนาะ สบายดีเด้อทางนี้เด้อ โอ้ไปทางไหนก็พ่อแต่ผู้สาวเนาะ
มาเบิ่งแน่สมมุตินี่
ฮะ
สร้างผู้หญิงได้ขึ้นปูนนี่นะ
เอาเฮ้ยว่าดอกนะ
บ่แม่นผู้ชายนะ
โอ้มาเบิ่งก่อน <laughs> อืม
แล้วว่าขึ้นปูนผู้เดียว
บ่
ผู้เดียว
ลูกมือหลายลูกมือ
ลูกมือ
ลูกมือลาย
เออมีแต่ผู้ผู้ช่วยนะ
บ่เป็นแล้วขอเป็นลูกมือ
โอ
แต่ว่าขึ้นปูน
้
ได้ผสมปูนให้
ผู้เดียว
เพิ่นสร้างในบ้านนี่บ่
โดย
โอ
อืม้
ผู้
เออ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 ขอบใจอันนี้จ้ะปั่นเอง
โอ้ ผู้ เนาะ
ปั่นเอง
ปั่นลงฟอง
ลงฟอง
ใส่น้ำไว้ก่อน
อืม บ่ธรรมดาเด้เนาะ
ครับ เออไวได้สมุก
ผู้ โอ้ <laughs> เออ
เคยเฮ็ดงานอยู่ไทยมาก่อน
อันนี้นะ
ในงานก่อสร้าง
โอ้เอาเฮามาแต่เก่าคือบ่เคยเห็นเพิ่นหือเพิ่น
โอ้ยมาคุมือ
มาทุกมื้อบ่โอ
เพิ่นพัก้ มาทุกมื้อ
ย่านแบบว่าบ่ได้ขึ้นงานสามเฮาเลยบ่ค่อยเห็นเพิ่น <laughs>
เฮ็ดเบิดก่อนี่แล้วก็เฮ็ดได้
อันนี้นะโอ้โอ้เก่ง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 
เป็นก็ยังเป็นเบิด
ก่อนี่ก็ได้แล้วก็ก่อนำกันอยู่แล้วก็เฮ็ด
อืม
เนาะ
เราขาดมื้อหนึ่งหรือสองมื้อเราไปเฮ็ดเวียกให้เขา
เค็มเลยนะ
เนาะ
โอ
เขาเจ้าจ้าง้ เลยขาดไปสองมื้อแล้วหาลูกเรามาแทน
เอ๊ะ
อืมเก่งแน่เนาะ
ขึ้นปูนไม่ไหวแล้ว
ผู้หญิงแต่ว่าในบ้านนี่มีแต่เราผู้เดียวนี่จ้ะนี่
ผู้หญิงหั้น
แม่นหันเด้ <laughs> เอ้ยเนาะ
ผู้ชายน่ะหาหกคนแล้วผู้ชายผู้หญิงมีผู้เดียว
อืมโห พี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดาแล้วอันนี้เนาะ
เก่งอยู่ยอม
อืม ได้ได้อันฝีมือมาจากไทยพุ่นบ่แม่เคยเฮ็ดเฮ็ดงานอยู่ไทยติ
แม่ <laughs> เฮ็ดงานอยู่ไทย้
โอ เป็นเบิดผัวเบิดเมียบ่
ผัวก็เป็น
อืม
ผัวเฮ็ดเป็นอยู่บ่
เป็นผัวก็ได้
โอ้คิดว่าเมียเป็นผัวเป็นโอ้บ่แม่นเด้เนาะ <laughs>
หรือว่าไปทำงานนี่ทำร่วมกันเลยนะ
งานนำกันนะ
อ
สองคนืผัวเมียนี่
ม
ไวขนาดเนาะ
ขึ้นเทิงก่อนบัดนี้
โอ
เพราะว่าเราเป็นเป็นเบิดสองไง
้ โดยหากก็ขึ้นงานฉาบได้อันนี้เนาะพี่น้อง
เอาแล้วนี่มันเรือขุหนึ่ง
ฮะ
อันนี้เรือขุหนึ่งนะ
เรือคุเรืออันนี้ใส่เทิงก่อนเอาขึ้นเทิงก่อนเทิงมันแห้งแล้วขึ้นเทิงก่อน
ส่วนหลายบ้านเรานี่สิบ่ค่อยมีเนาะบ่ค่อยเห็นที่
บ้านเรานี่แล้วบ่มี
ขึ้นไปก่อน
เอามาขึ้น
ปาด
อืม
เฮ็ดงาน
ปูน
เอาไว้
อยู่ไทยก็บ่มีหางานเฮ็ดในนี่แหละไปหาเฮ็ดงานก่อสร้าง
ผู้หญิงขึ้น
อืมหากคันว่าได้งานก่อสร้างน่ะดีเนาะมาบ้านเราพอได้แบบว่า
มีมีอาชีพ
พอได้เฮ็ดนั่นแหละก็ดีพอได้เฮ็ดได้อันนั้น
อ่ามีอาชีพ อืม โอ
แต่ว่าผัวเพิ่นก็
เฮ็ดสอ้งมื้อก็ให้ลูกเรามาแทนเด้
เป็นช่างไปเฮ็ดเรือนน่ะสาวแต๋วจักบ่
อืม
บ่
บ่แม่นบ่
บ่มีบ่
บ่แม่น
เออทางแม่นี่เป็นเป็นอันเกี่ยวกับอันนี้เฮ็ดงานก่อสร้างมาได้จักปีแล้วแบบงานอันนี้
สิบกว่าปีพุ่นแหล้วเฮ็ดคันเฮ็ดอยู่ไทยก็ขึ้นหลักสิบปีพุ่นแหล้ว
บ่เฮ็ดอยู่ไสคะแม่
เฮ็ดอยู่แถวเมืองขอนแก่นนั่นแหละ
โอ
เฮ็ดแถวขอนแก่น้นี่
แม่น
โดยๆๆ
สร้างมาสิบกว่าปีเนาะ
อืม
อืม
ถือว่าเนาะ
เฮ็ดจนเป็น จากกรรมกรก็จนเป็นช่าง
เฮ็ดจนเป็น โอ
จากจากก้รรมกรจาก
แม่
คนที่ผสมปูนหรือว่าหิ้วปูนเนาะ
อ
โดยื
ม
แรกๆก็สมปูนให้หมู่หยังให้หมู่
โดย
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็
เฮ็ดนี่พวกพวกตึกบ่
เฮ็ดโรงบาลบ่เฮ็ดโรงเรียนบ่เฮ็ดอันนี้ส่วนมากหั้น
โอ
ตึกก็เฮ็ดอ้ยู่บ่
แม่น
โดยโดย
เฮ็ดโรงบาลแบบบ้านพักหมอบ่
อ
แล้วก็โรงเรียนโรงเรียนก็สี่ห้าชั้นเด้สี่ชั้น
ืม โดย
ได้โครงการแบบนั้นอยู่ไทยหั้น
อืม
มีผู้หางานให้แล้วเราก็ไปเฮ็ด
โอ้ คักได้เนาะ
คนขึ้นปูนไวๆนะปับปับปับขึ้น
เนาะ เออคัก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 ผู้ทางนั้นกะผู้
อ๋อมาเบิ่งกัน
นุ่งชิ้นมากอยปูนอันนี้กันเนาะ <laughs>
คนหมดแล้ว
เนาะคักกะลี
บ่ละ
ขึ้นเทิงก่อนมันแห้ง
ระวังผ้าถุงรุดเด้อ
เก่งๆเนาะ
<laughs> อาแซวเราเล่นพี่น้องเลยเนาะเพอเราคนปูนบ่เมื่อย
อ่าทุกคนก็ไปเลยแหละสบาย
แม่น
<laughs> เด้อ
ผู้นี้ขึ้นปูนผู้เดียว
เอ้าไม่ใช่
ทางนี้ผู้เดียวเบิด
อืม โหบัดนี้ขึ้นเทิงพุ่นบ่
แมนขึ้นเทิง
ป๊า โธ่
ใส่แจหรือใส่เสานี่
เออใส่แบบนั้นเนี่ย
ใส่แบบนี้ก็ได้
ใส่
อืม
เออใส่แบบนั้น เออ
เอาให้กระเตะนะ
ก็บัดนี้เอาตัวทึเอาตัวสูง
แล้วแต่นะ
ตะเรื่องอะไร
ก่อนเนาะ
แม่
อืม
ตัวสูงก็มันแห้งแล้วขึ้นตัวสูง
เดี๋ยวแม่กินเลย
เนาะ
พายกแป้นบ่บัด
เอาใหม่ขึ้นเลยผู้ชายไปทางไหน
อ่ะมามามาบ่าวทาบ่าวทาเออบ่าวทาเอาซอยซอยซอย
มามา เออเบิ่งเบิ่งเด้อ
มาผู้สูงสูงหันใส่
เอาขึ้นยากอะ
เด้อเด้อเด้อ โอ้ยใครจะไม่บ่นักไปไหนเนาะ
ไฟแดงบ่สูงปานใดเนาะ
เออ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อบ่าวทาเออ
ได้ละลาย
คอยได้ทางนี้ก็ได้เออสาวไปเออ
อีกอันหนึ่ง
แตกเอาเลย
นั่นคือไหน
ตัวนี้แหละหนักนี่
ต้องขึ้นสองแผ่นนะเนาะอย่าตก
<laughs>
คันแผ่นเดียวมันระวังยาก
จับเด้อมือเด้อ
เออระวังระวัง
คอยดูว่าตุ้ง
ขอบใจ
ขอบใจละลายเด้อ
แบบ
เออเลย
โอ้ยเนาะ
คอยฮอตสร้างแบบนี้
<laughs> เออเนาะพี่น้องเอ้ย
เออคอยมาแบบนั้นแหละเออ
อืม โอ้ทางนี้ก็กอยปูนทางนี้เนาะ
แล้วบ่
เบิ่งได้ไหมพอ
อ่า มานะแม่อีหล่ะจ้ะน่ะมากอยปูนนี่ <laughs> โอ้มีรักยิ้มอีกได้บ่ทาเอ้ย
ผู้สาวบ่ได้สมมุติเด้อนี่
แม่นบ่
แม่นบ่ล่ะ
เออ
แม่นเบิดบ่แถวนี้นะ
ผู้สาวซ้ำน้อยเนาะ
แต่ว่าเรือในขางนี่เนาะ
อืม สาวบ้านดงบางยาง
มีแต่ผู้บ่าวผู้สาวมา ขนมบ้านเฮานี่หายากได้อสิ
ว่าจะสั่น
บ่ได้มีเด้
แม่น
บ่ได้มีเนาะ
จ้ะ บ่มีได้แม่เอ้ย
มีแต่ผู้เฒ่าได้ลงไป
เดียวแสดงว่าผัวเจ้ากับผู้ชายนั่นนี่เนาะ
<laughs> อืม
บ่ฮู้ว่าคนไทยเนาะ
แล้ว ปะแล้ว
เออ
เอาเพิ่นก็โสด
เป็นโสด
เจ้านายเพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดเรื่อยแบบนี้ก็แบบมีงานมีหยังอยู่เรือนก็ซอยลูกซอยผัวได้ได้เนาะอืมเพราะว่าเราเคยเฮ็ด
โอ้ผู้สร้างเพิ่นนี่บ่
คอยว่า
เคยก่อยพี่น้องเอ้ย
เราเป็นสร้างที่ดีผัวเรา
ไปเรื่อยไปจน
อืม
เป็นสร้าง
อ้าขู่เพิ่นก็พู้
บ่จักอัน ถามว่าดีเลย
เนาะ
ตอนนี้นะเป็นโสดตอนนี้ค่ะ
โอ้
เพราะว่า
เลย
เมียเป็นช่างต้องมีผัวเป็นช่างอยู่ดีนะเข้าใจ
ตะกี้ก็เป็นสร้างอยู่นำกันแล้วค่ะปะ
อืม
แยกทางกันแล้วเนาะ
อ้าวแยกทางกันแล้วบ่ อ้าวเฮ้ย
แยกทางกันจักปีเนาะเอื้อย้
ทางกันแล ว
โอ้ซั่นบ่
มันบ่ค่อยสมบูรณ์แบบกะทีม
เอ้า
เนาะ
<laughs> ตาย
อยู่เห็นยังบ่ค่อยสมบูรณ์แบบเลย
โอ
ย้อนบ่
อยู่
้
เข้า
ให้เสียเวลานะ
แม
อ่ืม
บ่เข้าใจกันนี่เนาะ
แม่น
เลยคิดว่าเพิ่นยังอันนี้อยู่บ่แม่นซะเนาะ
มีลูกนำกันจักคนเอื้อย
มีผู้เดียวนะ
โอ้
เยอะเพิ่นน้อยสิยกให้นะ
เออ
แต่ว่าดีเพิ่นเก่งเนาะเฮ็ดเป็นทุก
พอละ อืม
เก่งเก่งยอมรับเก่งเฮ็ดเวียก
อย่างเป็นผู้ชาย
เพิ่น
เฮ็ดผู้เดียว
อืม
ไวเลย
นะเฮ็ด หลายอย่างได้
ปับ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 เนาะ
อืมอืมอืม
เฮ็ดหน้ากับผู้เฮ็ดผู้เดียว
โอ
โอ้เห็นหน้าครับรถไถเองย่ำจังนี่
้
รถไทยหันมีแต่ร้านขับให้
ไถร้านไทยให้
อืม
ร้าน
คิดว่าขับเองแล้วรถไถกัน
อ๋อ
คันขับรถไทยเองนี่สิย่อง
บ่ทายยังอายวะ
อืม
กว่านี้อีกนะ
เออ
อืม
เด้อโอ้
เนี่ยเชื่อว่าเราเฮ็ดได้ขับรถไทยก็ได้
เด้อโอ้ถือว่าเราเก่งนะเราก็เนาะบ่
มันมีผู้เฮ็ดมันก็บ่ให้เราเฮ็ด
แม่น
มีผัวพี่น้องเอ้ย
หรือว่าต้องคนที่แข็งแรงคนที่กำกล้ามนี่นะจังขึ้น
เบิ่งเด้อว่าซะ
โอ้ยเราแข็งแห้ง
ปูนได้เด้
แม่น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 
เนี่ยเนาะ
ให้ได้ไหมเอ้ยบางคนโอ้ยเตี้ยๆหรอกคนไหนกัน
ฮึบ อืม
คนอยู่กับเตี้ยเนาะ
คนยกกระเตี้ย
ก็สิยากแน่พี่น้อง
เตี้ย
ทำก่อเดียวเฮ้ย
โอ้ ไวเลยเราเห็นเนาะผมอา
ปุบปับปุบปับเนาะ
อืม
คือว่าแล้วเพิ่นก็มีความชำนาญมาแต่ไทยเป็นสิบปีแล้วเนาะ
อืม
คล่องแคล่วแล้วเนาะ
อยู่ในบ้านเราก็
งานงานถนัดนะแบบงานมักนะ
โอ
ใจ้มากเนาะ
ถนัดงานมัก
งานถนัดเลยงานนี่นะ
หาเบิ่งเราเฮ็ดคือสิคักเนาะเฮ้ย น่ะปวดใช่ปวดใช่บ่แปะขึ้นเนาะ
เอาไปเฮ็ดบ่เป็นกันเนาะ ตกเปะตกเปะเด้
อยู่เป๊ะอยู่เป๊ะดิ
<laughs>
แม่น
เด้อ
เอาเบิ่งมาง่ายมันบ่ได้ง่ายเด้
ว่าง่ายหักยากคันผู้บ่เป็นเนาะ
อื
ยากอยู่ลองเฮ็ดก็บ่ได้
ม
จะลองแล้วบ่เอ้ย
เจ้าลองแล้วบ่
ลองแล้วบ่ได้
บ่ได้บ่เอ้ย
บ่งามคือเราเฮ็ด
เออเดี๋ยว
ตก
เออ
ตกเปะตกเปะจนว่าจะเก็บเอาแน่เนาะอยู่ดุมเนาะ
ใครเนาะเก็บขอยย้านเสียปูนซื่อๆแล้วเนาะ
เฮ็ดลองบ่แล้วมันตกลงหมด
มันโตะ อืมโอ้เป็นงานสาบแล้วพี่น้องเอ้ย
สิได้ปูน บ่โดนบ่เฮ็ดอยู่ ตอนนี้บ่ มาอยู่บ้านหรือมาเฮ็ดอยู่
มาเฮ็ดอยู่นี่
ก็ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดโรงเรียน
โอ้เราบ่เห็นเราซื่อๆ
อืม
โอ้เรามา
เนาะ
บ่แบบอันเฮายังบ่ทันเห็นอันนี้เนาะแบบว่างานปูนบัดนี้ผัด
คิดว่ามีแต่ผู้หญิงแบบปูนหยังทั่วไปหั้นนะ
คือว่าหั้นแหละแบบลาวคนขึ้นผัด
เนาะ
เรามาตั้งแต่ มือเฮ็ดโรงเรียน
โอ
บ่เคย้ขาดหากขาดสองมือแต่ลูกเรามาแทน
คือแบบหากระสาบเนาะ
เลย
เห็นผลงานเพิ่น
อ่ะถือว่าเก่งอีหลีพี่น้องเอ้ย
เราก็
ให้มันแล้วกันจังเบิ่งเป็นแบบใด
อืม
กระซอย
ผลงาน
เออ <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวมื้ออื่น
บ่
ให้ได้เด้อคันบ่งาม
เนาะมื้อเออเด้อ
ทำ
เออ
บ่คิดว่า
อืม
ให้มันแล้วก่อน
ตอนแรกคิดว่าเฮ็ดก่ออิหยังมีแต่ผู้ชายผู้หญิงนำหั้นนะ
อืม
ค่ะมันยังน้ำแต่เฮิงคนเด้อ
แม่แน่นอนนี่เนาะนี่
ถือว่าเก่งเนาะ
อันมีแต่ผู้หญิงเพราะว่ามาถามพ่อเฒ่าเพิ่นแต่ก่อนเพิ่นว่าผู้ชายส่วนหลายมีแต่มักนั่งเพิ่นว่าผู้หญิงน่ะเขามาเขาบ่เคยนั่ง
<laughs>
เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เบิดสมปูนแล้วก็
เด้อ อ่ะซะพี่น้องเนาะ
หิ้วปูนอ่ะพ่อเฒ่าไอ้สามคนนั่ง
ถือว่าป้าบ่ธรรมดามามื้อนี้ก็โอ้
กำแพง ผู้หญิงมาน่ะใครแน่ว่ะเขารู้แล้วว่ะ
เห็นเนาะพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวทางสาวมุกดาสิพาไปเบิ่งอ่ามุมทางนั้นก่อนบัดนี้ ไปเดี๋ยวมาเบิ่งมุมทางนี้ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าทางนี้กำลังขึ้นงานสาบแล้วห้องหนึง
เอาแต่ดอกสิ เราจะบ่เจ็ดเอาได้ดอกมา
ฮะผู้สาวเฮามาพี่อีกเลยตามผู้สาวมาก่อน เออ ใส่มึงดู ขอซอกมึงแน่เด้อ ใส่มึงเด้อปักละ โอ้โต โอ้เพิ่นหิวเพิ่นไปซี่เลยเนาะ อ่ะเบิ่งเดี๋ยว โอ้ยอตะสอดตะสอดมาเอาแม่บักละเอ้าโอ้โอ้ <laughs> เขินกลางเอ้ยบ่เขินเด้บ่เขินบ่เขินบ่เขิน
Tentang mana nya?
อ่าโอ้
Ada ada. Nduk kau tang dua.
<laughs>
Cây.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ทางนั้นกันพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้โอ้ทางประตูเนาะขึ้นมื้อนี้เนาะโอ้ อยู่งานสูงเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยทั้งประตูน้องน้ำฝนเพิ่น อืม <laughs> ยายายกันมาแบบนี้เลยเนาะโอ้ ให้กวดตักอันน้ำน้ำน้ำสั่งข้าวตะกี้พี่น้องเอ้ย <laughs> อืม ถือว่าสามัคคีกันเนาะพี่น้องลูกบ้านก็มีแต่วัยรุ่น คือสิบ่เมื่อยปานใดดอกเนาะบักละ <laughs> เอ้ยอยากอายพี่น้องเลยล่ะเอาโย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 
Bót đến là này.
เออ
Nó em này qua.
เลย
Em bệ cây.
อืมระวังเด้อระวังเด้อ
Nó em cái bộ. Bên nừng. Anh đây chơi này.
พูน พูน จังเลย
Mà tôi nhớ ơn khá là tôi xuống này ai.
พูนทางนั้นเนาะโอ้
Tăng bá giờ thầy này.
สื่อสารกับผู้สาวเพิ่น
Chú đó, chú đó, chú đó.
เลยพี่น้องเนาะตอนนี้ก็กำลังเทคาน
Ngọc trước rồi ngọc trước tôi xin. Tôi lối hayเอาไปรถ เฮ้ยบ่
อ่ะโอเคบาทนี่พี่น้องเอ้ย ฮึบฮึบอ่าเรียบร้อยไปบัดนี้ได้ออกมาก่อนบัดโอ้ตายตายตายบัดนี้พี่น้องเอ้ย มือกล้องสิลบเองบัดนี้เด้อปักละ อ่าเดี๋ยวเอ้ยออกก่อนบัดนี้ อ่าถือว่าซอยกันหลายคู่หลายคน
อยากเข้าเลยดิ
โอ้โห
ยังมันอยากเข้าเลย เอาเดี๋ยวแม่เอาเดี๋ยวน้ำแม่ คนละสักษาเสียเวลาเลย
ว่าเล่งกันระบาดนี่ โอ้ทางเมียสั่งลุยเฮาเอ้าอ่ะสบายดีเด้อทางนี้เนาะมากินนี่คือบ่เห็น
เรือน
โอ้มือเฮือน อืม
เป็น อะไร
ใครดอกมีแต่ผู้สาวเนาะอีหล่าบ่เมื่อยปานใดดอก มีแต่แฮงวัยรุ่น
แม่น
นั่นเด้ <laughs> เคยเบิ่งเจ้าของในคลิปอยู่บ่นี่ <laughs> อายนะพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะโอเคสำหรับพี่น้องกะสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะสำหรับโรงเรียนบ้านสาวแตวพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เข้ามาอัปเดตทางโรงเรียนเฮาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็ ทางโรงเรียนตอนนี้กำลังขึ้นคานเสาดั้งเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเห็นเพิ่นว่า คุ เนาะมันแตกมันน้อยมันก็เฮ็ดงานก็บ่อยากไวปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปะพี่น้องวันนี้อ้าวโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะอัปเดตคร่าวๆให้พี่ให้น้องเบิ่งแต่ละมื้อเนาะทางอ้ายเพิ่นก็ ขึ้นเหนือแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ยไปะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอมขอบใจ เอฟ ซี เพื่อสุขุสุขคนที่กลับมาติดตามรับชมรับฟังเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้ทางช่องสาวมุกดาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสบายดี